ชื่อ เอ่อ SunitJo Travel เดี๋ยวจะเขียนให้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู เอ่อเมื่อกี้เดี๋ยวนะคุยเรื่องอาหาร เอ่อของชะมดเช็ดนี่ชะมดเช็ดใช่ไหม อ่า เอ่อถึงไหนแล้วอ่ะ มันกินอะไรนะ อ๋อกินเนื้อสัตว์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กิน ผลไม้หรือพืช ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างจากอีเห็นนะครับ อ่าต่างจากอีเห็นซึ่งเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกันแต่ตัวนู้นทาน อีเห็นกินผลไม้เป็นหลัก แปดสิบ อ่ากลับกันเลยครับคือ อีเห็นนี่จะกินผลไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกิน เอ่อ เนื้อสัตว์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าครับก็คือสลับกันนะฮะ นั่นแหละครับแล้วก็เป็นอาหารเสริมในส่วนของ อาหารหมาแมวนะที่เลี้ยงไว้นะครับก็จะให้กินเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมอ่านะครับ ตัวนี้ชื่อข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้น เดินวนอยู่ครับ โอ้โหมีหลายตัวมากสิบหกตัว สิบสามตัวตัวนี้ชื่อข้าวปุ้นเป็นเพศผู้นะครับ เอ่อชะมดเช็ดตัวนี้แหล่งที่มาก็จังหวัดชุมพรนะครับของเรานะครับ แสดงว่ามื้อนี้ทานไปแล้วเนาะ อ๋อยัง จะให้อาหารตอนบ่ายสามนะครับคือวันนี้ยังไม่ได้ทานทีนะครับจะให้ทานวันละหนึ่งมื้อนะครับ เรามีการอาบน้ำอะไรไหมก็อยู่อย่างนี้นะ ก็คือเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้า อ๋อเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับเป็นประเภทสัตว์ดุร้าย เขาเลยต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าทำเป็นประเภทแบบโอเพนแบบเปิดนี่มันจะลำบากไหม คือเปิดให้เขาอยู่แต่ก็ต้องทำให้ให้มันดีทำให้ออกไม่ได้เงี้ย ขุดรูหนีอีกนะไม่แน่ อ้าวคือมันจะมันจะมันจะหนีได้ง่ายสัตว์ประเภทนี้นะครับ ขุดรูได้สัตว์ประเภทนี้ขุดรูนะ ได้ยินเสียงอ๋อนะคือตกใจใช่ไหม แล้วก็ระวังไว้แล้ว ก็มีสัตว์มาอะไรเงี้ยครับ ได้ยินเสียง ได้นะครับ
ป่วย
ชัดเลยอ่ะเอามันล็อกครับ แล้วเรา ที่ว่าป่วยเรามองเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่ไม่รุนแรงใช่ไหมฮะที่ว่าป่วย อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกรงด้านนู้นนะครับเป็น ชะมดเช็ดป่ะที่ที่ป่วย ที่เห็นเป็น ที่เห็น ชะมดเป็นสั้นหางดำแล้วก็อีเห็น ซึ่งคัดแยกออกมานะครับซึ่งเขามีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ป่วยถึงขั้นรุนแรงถึงกับจะเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับตรงนี้ อ๋อ ตัวตัวใหญ่ไหมอยู่ไหนอะ แผ่นสั้นชะมดเช็ดแผ่นสันหางดำนะครับไม่ทราบท่านผู้ชมเคย เคยเห็นกันหรือเปล่า โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ อืม อ่าคล้ายๆสุนัขเนาะมีสี่ขานะครับนี่นะครับ ตัวนี้กินอะไรเป็นอาหารครับ สัตว์ล่าเนื้อ
ส้มเป็นส้มแปน ส้มแป้น
ส้มแป้น
กรงที่หก
ชะมดเช็ดนะครับอ่าตัวนี้ชื่อส้มแป้นนะครับอ่า
เพศเมีย
ชะมด เช็ดพัน แผงสั้นหางดำ เพศเมียนะครับที่มาคือโอ้ถ้ำธงนี่เองฮะ
นี่
ใช่ไหม อ๋อมีคนไปเจอที่แถวถ้ำธงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับก็ เขตจังหวัดอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรของเรานี่เองนะครับ ตัวนี้เขาก็ชอบนอนนะเขาไม่ชอบแบบเดินไปเดินมานะ อ่าช่วงนี้จะเป็นช่วงพักผ่อนนะครับสัตว์ประเภทนี้นะครับนี่หูหูก็ดีนะครับพอเราพูดก็จะหูกระดิกเลยนะครับ
ปูแพ เห็นไหม
นี่คือตัว อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีเห็นนะครับ นี่เห็น อ๋อเจอแล้ว
อุ้ย
ตัวนี้ปกติหรือว่าป่วยครับเนี่ย ตัวนี้ถ้าสัมผัสไม่ได้ติดเชื้อติดอะไรได้ไหมนะ มัน อ่าอย่าไปสัมผัสนะครับ นี่ครับ ชื่อเป็นอีเห็นนะฮะอันนี้ชื่อเขาป่ะ อีเห็นข้างลายชื่อพิงกัน พิงกันนี่เป็นเพศผู้นะครับ ครับผมก็อยู่ที่ เอ๊ะทำไมตัวนี้มาจากพังงาสถสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์พังงามอบมาให้เนาะ อ๋อมอบให้กับกับที่นี่นะฮะเป็นประจำก็คือเขาอาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่าอายุมากมากแล้วไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เพื่อจะเหงาไม่มีเพื่อน <laughs> ประมาณนั้นครับ ก็เนี่ยครับ แล้วด้านนู้นมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
อ่าด้านนู้นมีเนี่ยครับ ครับนี่ครับสังเกตหางจะมีแผลครับก็นะ น่าสงสารนะครับ อ๋อคล้ายโรคเรื้อนนะครับ หนังเอ่อขนจะร่วงนะขนเขาจะร่วง ได้ฉีดยาแล้วนะ อ๋อดีกว่าเดิมแล้วครับ คือเมื่อก่อนอาจจะผมขนร่วงมากกว่านี้ครับ อาจจะเหลือแต่ขนบางทีถ้าไม่ได้รับการรักษานะครับ หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ถ้าเราไม่ดูแลเขานะครับเนี่ยคือ ได้รับการรักษาแล้วนะครับตัวนี้ครับ ก็ อย่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเสียชีวิต ฝังส่วนมาก อ๋อ ชันสูตรว่าตายจากโรคอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะมีการวิจัยนะครับ ไม่ใช่ว่าตายเสร็จแล้วจะไป ไปฝังไปทิ้งเลยนะ ก็คือต้องมีการพิสูจน์นะครับ เพราะเขาจะมีระบบการเลี้ยงดู
ก็เป็นอะไรตาย
ของเขาอยู่เนาะ เพราะว่านี่คือการศึกษานะครับ ชีวิตของเขาด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้นนะครับ เสร็จแล้วนะตรงนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับ เป็นโครงการดีๆ อีกโครงการหนึ่งครับ ที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ได้จัดทำขึ้นนะครับ ก็คือได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยนะครับ ก็คือ แล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อจะได้ให้คนรุ่นหลังได้ ได้เห็นนะครับ เด็กๆรุ่นหลังก็เด็กๆรุ่นนี้นะครับ บางคนก็ไม่ค่อยสนใจนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับ ก็จะมีการเก็บสัตว์ป่าพวกนี้มาศึกษา มาวิจัยนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ ประโยชน์นะครับ จากสัตว์พวกนี้เหมือนกับเช่นมาทำกาแฟขี้ชะมดแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับ ก็คือให้โครงการนี้พัฒนาต่อไปแบบยั่งยืนนะครับ โอเคนะครับ sunitjo นะครับ